คุณลุงนักเก็บเหรียญผู้ไม่ยอมแพ้บนเส้นทางสู่หาดใหญ่ ชุมพร เรื่องราวของคุณลุงวัย หกสิบสอง ปี ผู้เดินเท้ามาจากจังหวัดในภาคกลาง มุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ ได้รับความสนใจจากชาวชุมพร เมื่อแอดมินเพจชุมพรฟ้าใหม่ ได้พบกับคุณลุงในพื้นที่วิสัยใต้ เส้นทางชีวิตที่เลือกเอง คุณลุงซึ่งมีท่าทีระแวงในตอนแรก ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตนเองว่า มีอาชีพพิเศษคือการเดินเก็บเหรียญที่ตกหล่นอยู่ริมถนน หรือเหรียญที่รถบรรทุกศพโปรยทานให้ รายได้จากการเก็บเหรียญอยู่ที่ประมาณวันละหนึ่งร้อยกว่าบาท
มีเหรอเจอตังเหรอ
ซึ่งก็พอประทังชีวิตไปวันๆ แอดมินเพจชุมพรฟ้าใหม่ เสนอจะไปส่งคุณลุงถึงจุดหมาย แต่คุณลุงปฏิเสธด้วยน้ำเสียงสุภาพ โดยให้เหตุผลว่าจะได้เดินเก็บเหรียญไปเรื่อยๆตามทางที่ผ่าน
โอ้มีตัง
น้ำใจหลั่งไหลจากชาวชุมพร
สิบยี่สิบ
ด้วยความห่วงใยในความเป็นอยู่ของคุณลุง
สามสิบสามสี่สิบบาท สามสิบบาทนี้ใช้ได้กี่วัน
แอดมินเพจชุมพรฟ้าใหม่ จึงได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน
บางทีก็
หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้คุณนายหน่อยณัฐวรรณ
โอ้ยนี่มีอีก
ฉายบุตรประธานคณะกรรมการจริยธรรมประจำจังหวัดชุมพร
นี่ มีเหรียญมีเหรียญ อยู่ได้กี่วันตังแค่นี้สามสี่ห้าหก
ผู้ซึ่งฝากเงินไว้ดูแลผู้ยากไร้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ได้มอบเงินช่วยเหลือคุณลุงเพิ่มเติมอีกสองพันบาท เรื่องราวของคุณลุงนักเก็บเหรียญ
แปด
สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความไม่ย่อท้อในการใช้ชีวิต
สิบเก้ายี่สิบ เก้า
แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่ก็ยังคงเลือกที่จะพึ่งพาตนเอง
ส่วนเราว่าจะสมทบให้พันหนึ่ง แล้วก็กินแบบประหยัดประหยัดนะ
และแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทย ที่พร้อมช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอ
มี เอ ที เอ็ม แต่หาย
กดกระดิ่ง และติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร
เอา เราช่วยพันหนึ่ง
อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทางเฟซบุ๊ก
ไอ้ที่ คุณนายหน่อยช่วยสองพันรวมแล้วเป็นสามพันบาท เอาเป็นว่าจะเดินไปเอง นะไม่ขึ้นรถหรอ โอเควันนี้ก็ เจอคุณลุงท่านหนึ่งนะก็เดิน ริมถนนสภาพก็ ไม่ค่อยมี กำลังใจเท่าไหร่ก็เลย หมุนกลับมาแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณลุงทราบชื่อ ก็พยายามจะไม่บอกชื่อนะครับเพราะว่าคุณลุงเป็นคนระแวง แล้วก็ อายุหกสิบสอง เป็นคน ไร้ที่พึ่ง นะครับก็มีอาชีพ ก็คือเดินไปเรื่อยๆเก็บเศษสตังค์เพราะว่าคุณลุงเขาบอกว่า มีเศษตังค์ซึ่งเก็บได้วันเป็นร้อยนะครับเพราะว่า ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งก็ต้องให้กำลังใจกันเพราะว่าลุงเก็บเศษตังค์จากรถที่บรรทุกศพที่มีการโปรยทานไปเรื่อยๆนะครับก็วันหนึ่งรายได้ก็ ประมาณเกือบร้อย นะ ครับก็ หลายคนเกิดมาไม่พร้อมแต่ก็ประสบความสำเร็จมากมาย หลายคนเกิดมาพร้อมแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ หลายคนถามว่าแอดมิน ทำแบบนี้เป็นการสร้างภาพใช่หรือไม่ แอดมินก็ตอบเลยว่าใช่ครับเพราะว่าการสร้างภาพเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์เป็นภาพแห่งแรงบันดาลใจยิ่งถ้า หลายคนออกมาสร้างภาพก็จะทำให้สังคมยิ่งน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นครับ อันที่สองคือภาพนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าสังคมยังมีคนที่ ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากวันนี้แอดมิน มอบเงินให้ หนึ่งพัน บาทพร้อมกับคุณนายหน่อย คุณณัฐวรรณฉายาบุตรประธานกรรมาธิการจริยธรรมจังหวัดชุมพร ซึ่งได้ฝากเงินไว้กับแอดมินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทวันนี้แอดมินใช้ไป สองพัน บาทแล้วมอบให้กับคุณลุงนะครับ อันนี้ก็ เป็นการ สร้างแรงบันดาลใจนะครับซึ่งท่านผู้ชมคิดว่าคลิปเรามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ